บอสของที่มาหยอด หมุนตาม เออ พ่อบิ๊กบอกให้ลุงไปเอารถขึ้น เอารถขึ้นได้ยัง ไม้ตี้จมอ่ะ ขึ้นแล้ว
จมที่ไหนอีก
จมอยู่หน้าบ้านแล้ว ฝนตกดูหลายเลย
จมอยู่ไหน เขาจอดตรงไหนเนี่ย
ทางเข้าบ้าน
โอ้ นี่ไงแท้ เดี๋ยวนะ
หน้าแดงแรงไม่ออก เขารู้ว่าฝนจะตกได้บิ๊กเขา เมื่อคืนเขาขับ เมื่อวานเขาขับรถเขามาเก็บ
โอ้ย มันไปเลยแหละ
เอ้ย แต่ไปกันเรียบร้อย
โอ้ย คักเลยล่ะ ผมแล้วเน่าเลย
<laughs> ออกมาบ่ได้อีก
ฟ้าบ่มีพร้อม โอ้ ตัวเขาตัวแห้งที่มันบ่เป็นหยังเนาะ ถ้าตัวแห้งที่มันมีน้ำเนี่ยมันออกง่ายอยู่ เดี๋ยวถ้าพ่อจะแจ๊เนี่ย ติดล้อมาเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาเลย โอ้ย นี่มันเก็บอะไร
เออ รุ่นนี้เขาเลยเบามา โอ้ ตกแล้ว เออ แล้วเด้อ วันนี้เพิ่นสิไปหาไปหน่อยเรียนได้ 3 โมงแลง
โอ้ บ่ทันดอก
โอ้ย ยังว่าเด้ บ่ทันดอก
อันนี้ก็ไวกว่าผมอยู่ ของผมนี่ ส่งเกียร์เสร็จกลับมาปุ๊บ เที่ยงเกียร์ยังไม่ลงเลย
ถอดเซฟเกียร์ สายเซฟเกียร์กันนะ เบิ่งฮอยเก่ามันตัวเนี่ย ตัวน็อตขันนี่ พยายามเบิ่งฮอยเก่ามัน นี่เด้ ตัวน็อตขันตัวนี้ ใส่ให้ตรงฮอยเก่ามัน ถ้าใส่บ่ตรงฮอยเก่าส่วนมากมันใส่เกียร์ยาก เนี่ยตัวขันน็อตเนี่ย ตัวนั้นมันสองตัว ยิงน็อตเบอร์ 14 อ่ะ แล้วยิงแป้นนั้นโยกออกมา ถอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้ว ประมาณ 15 นาที
บ้า
เฮาแผนกถ่ายรูป ถ่ายคลิป <laughs> แล้วเดี๋ยวสิมาใส่สองชั้น โอ้ย สองชั้นขับบ่ได้ดอก เบิ่งทรงคนล่ะ <laughs> พี่ครับ ขับไม่ได้ก็ดีว่า
พี่มาซอยขับแน่ครับ
เออ พี่มาซอยขับแน่ ว่าดิ ข้อยขับบ่ไหวแล้วก็ดีว่าล่ะ นั่นแหละ ขยายเป็น 11 นิ้วดีกว่า ถ้ามันดีกว่าเดิมนิดนึงมันก็ยังดีกว่า
ครับ
โอ้ เพิ่นเอาเก้าอี้มาให้นั่ง เอาเก้าอี้เฮามาใส่หัวน็อตได้ยัง
โอ้โห แม่
นั่นน่ะ
โอ้โห
เออ จัดไป ช่างบิ๊ก น็อตมาตรฐานเนาะ เบอร์ 14 เลย รุ่นเก่านี่เบอร์ 12 ใจเย็นนะ ขั้วแบตไม่ได้ถอด
ปักเลย ไป ระวัง ดูมันก็พอ เอาดึงมันก็ได้ ได้บ่ตัวนั้น หรือเอาตัวน้อย
นี่บิ๊ก เอาถุงลงมาก่อนบิ๊กนะ ถุงหุ้มตูดไอ้ครอบตรงตูดไดสตาร์ทไว้ มันจะมีสายไฟตรงนั้น เออ ถุงครอบไดไว้ ไม่ให้มันไปสปาร์ค
มา ระวังมันร่วงในข้างบนนะ
บ่ได้ขันน็อตนะ เอามาแล้วก็ขันน็อตใส่ ถุงครอบไว้
มันบ่โดนดอก
ฮะโดนบ่ โดนบ่เออกันไว้
มีสองอันเนี่ย
เออห่อไว้เอาห่อมาจากข้างหลังห่อมาข้างหน้าไว้ เออกัน
ระวังมันร่วงนะ
ล้นเส้นแข้งของได้หัวหน้า เออกันไว้ นั่นแหละ
มา
ถอดเกียร์รถตู้พี่น้องมานี่ <laughs> โดยช่างผู้ทำงานนาน เออขันน็อตตัวจ่อแหวงหน่อยเพราะได้ล็อก เฮ้ย บ้านไฟปะ คือเปิดท่อนี้กันเนี่ย ใช่ไหมบิ๊กใช่เนาะ
โทรโข่งเหรอเนี่ยอสมเนี่ยเขาก็จะประกาศตัวน่ะ
แม่นบ่อสม นึกว่าแต่งาน ที่กินข้าวเหนียวถั่วดำอีกเลย ใจเย็นใจเย็นเย็น หลุดแน่ยังไงวันนี้ก็เสร็จแน่ <laughs> เจ้าของรถว่าโอ้ยพี่ผมจะไปรับเด็กหน่อยอีกเด้วันนี้
แล้วมันส่งมีใส่
หานไส้
ที่เวียนำบ่
บัว
ต้องโทรไปหรอวะ
รถส่งถึงมาแต่ไหน
จากนูนไปละหารทราย
จากโนนเป็นหานทรายโอ้นี่อยู่โนนดินแดงใช่ไหม
ครับผม
อืม บ่ไปหาทางโทษโน่นดินแดง
ใช่นะครับ
ช่างโทนน่ะ
อ๋อช่างทุน ก็รู้จักกันอยู่แต่ไม่ได้เข้าไปครับ
อ๋อ มันต้องมาสำนักไงนะ
เฮ้ยเขามีอู่เขาไปทำอู่ข้างในบ้านอีก
อ๋อเออเดี๋ยวนี้เขา จะเลื่อนก้าวหน้าลุงเรื่องแล้ว จากแต่ก่อน เฮ็ดส่วนเฮ็ดเครื่องเสียงไงน่ะ เออ
เรียนเทคนิคปุ๊บแล้วก็ไปเป็นเด็กฝึกงานของร้านโทนี่
อ่า
แล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วก็ออกมาทำของตัวเองแล้วก็เริ่มมาจากตัวเอง
เมาคลัตช์พี่อะแต่ก่อนใส่คลัตช์ของใครไม่รู้มาเมาคลัตช์พี่ไปใส่ทีเนี้ยก็เริ่มแบบ คุกคีกันคุกคีกันก็สอบถามกันว่าทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็บอกสอนไป เห็นน้องนุ่งไปได้ดีก็ดีใจกับมัน <coughs> เราก็เป็นเหมือน ที่ให้ปรึกษา
ครับ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรขันเลยค้อนต่อออกเลยลูก
ฮะ เอาเลย คันเลิกเลย
ดึงเขาหาตัวบิ๊กอันนั้นเขา เออ เออไปเสริมความแน่นมันเมื่อกี้สองดอกค้อนคอ <laughs> ปอกปอกอยู่
แม่งนี่ เกียร์ซ้ายเกียร์ซ้าย
โดยช่างผู้ทำงานหน้า
เปิดได้ยังกันเนี่ย
งานศพหรือเปล่าเฮ้ย
มันอันนั้นเนี่ยนะ ไอ้เนี่ยก็ มันฮ้อนอันนั้นนะที่เขาประกาศอสมประกาศน้ำเสา
แม่นวะ นุ่นแดงฝนตกดีไหม
ตกเหมือนกันนะ เนี่ยพายุเข้าเนี่ย
เมื่อคืนตกไหม
ตกครับตกทั้งคืนเลย
คือกันนะ
ตกคือกันแล้วกันนะ
ตกปล่อยๆตก แล้วก็ตก
เอาละมันติดละ
โอ้ยมันติดอยู่เกียร์อีก
เดี๋ยวย้อนลงมาก่อนจังไงย้อนลงมาจังหน่อยนึงเดี๋ยวจังนี่ ยิงตรงน็อตไดออกก่อนนะเบอร์ที่7
รายการ
เกียร์ตายตรงนั้น
โอ้เป็นยากกันยังนี่ก้มจะว่าหัวหน้าติดดินก็ยังมุดบ่เข้าอยู่ เตี้ย
แม่น เกี่ยวกันบ่
เกี่ยวเลยนี่ ตัวนี้ติดอยู่เกียร์เนี่ย แค่แหล่อยู่
โอ้ สายนี่คิดเกียร์ เอาไม่แห้งเถอะ ยิงบิ๊กบล็อกลมยิงเนี่ย สองตัวนั่นออกเบอร์ 17 อ่ะ
สายนั่น